บทที่ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อได้ยินคำพูดของหลินหว่านเอ๋อชายชราก็รีบถามว่าคุณหนูคนคนนั้นรู้ไหมว่าเขาล้มเหลว หลินหว่านเอ๋อส่ายหัวแน่นอนไม่รู้ไม่อย่างนั้นเขาจะปล่อยเราไปง่ายๆได้อย่างไร เมื่อได้ยินเช่นนี้ชายชราก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจดูเหมือนว่าต่อให้แหวนนั่นจะยอดเยี่ยมแค่ไหนมันก็ไม่มีประโยชน์สำหรับองค์หญิงเลยนะครับ หลินหว่านเอ๋อทอดถอนหายใจอย่างโดดเดี่ยวพลางพูดอย่างเศร้าๆพ่อทิ้งทักษะไว้ให้ฉันเพียงไม่กี่อย่างการป้องกันมนต์ขลังก็เป็นหนึ่งในนั้น ท้ายที่สุดเธอพูดกับชายชราว่างั้นคุณไปเก็บข้าวของของตัวเองเถอะยกเว้นสิ่งที่จำเป็นนอกนั้นก็ทิ้งมันไว้ที่นี่แหละ ชายชราพยักหน้าด้วยความเคารพหันหลังและออกจากห้องหนังสือ หลังจากที่ชายชราจากไปหลินหว่านเอ๋อหยิบแผ่นป้ายจิตวิญญาณขนาดเล็กออกมาจากลิ้นชักโต๊ะบนป้ายมีอักขระแปดตัวเขียนไว้นั่นคือป้ายวิญญาณของหลินจูหลู่บิดาผู้ล่วงลับของเธอ หลินหว่านเอ๋อนั่งพิจารณาป้ายวิญญาณนี้อย่างละเอียดถี่ถ้วนและกระซิบในปากของเธอว่า พ่อคะลูกสาวคนนี้อกตัญญูได้มอบแหวนที่พ่อหวงแหนมากที่สุดและแหวนวงนี้ยังเป็นสาเหตุที่ทำให้ท่านเสียชีวิตด้วยให้กับคนอื่นไปแล้ว ไม่ใช่ว่าลูกสาวคนนี้ไม่อยากจะปกป้องแต่ความสามารถของหนูมีจำกัดจริงๆแต่วันนี้จู่ๆเย่เฉินก็ปรากฏตัวขึ้น ลูกสาวของท่านกลัวว่ามันจะตกไปอยู่ในมือของพวกโจรและหนูไม่คิดว่าเย่เฉินจะดูเหมือนคนเลวแต่อย่างใด และอีกอย่างเขายังมีพลังเหนือธรรมชาติมากหากแหวนนี้ไปอยู่ในมือของเขาบางทีมันอาจจะสามารถแสดงอภินิหารได้อย่างแท้จริง เมื่อพูดเช่นนั้นแล้วหลินหว่านเอ๋อก็พูดอีกครั้งว่า อย่างไรก็ตามพ่อคะเย่เฉินมีศัตรูคนเดียวกับเราและดูเหมือนว่าเขายังคงอยู่ในความมืดบางทีในอนาคตเขาอาจสามารถใช้สิ่งนี้ฆ่าศัตรูได้ ในกรณีนี้ถือได้ว่าเราก็มีส่วนร่วมด้วยและยังสามารถเติมเต็มความปรารถนาสุดท้ายของพ่อได้นะคะ ทันใดนั้นหลินหว่านเอ๋อก็เงียบไป ในใจเธออดไม่ได้ที่จะนึกถึงแหวนเมื่อครั้งอยู่ในมือของเย่เฉินเขายังเคยทำให้ดาบส่งเสียงได้และเสียงร้องของดาบก็ชัดเจนและไพเราะเสนาะหูซึ่งน่าหลงใหลมาก หลังจากคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เธอจึงตัดสินใจบางอย่างอย่างลับๆแล้วนำป้ายวิญญาณและเหรียญทองแดงเก้าเหรียญที่อยู่บนโต๊ะลงในกระเป๋าเป้ของเธอและเดินออกจากห้องหนังสือ ในเวลานี้ที่นอกวิลล่าชายชรากำลังเก็บข้าวของอยู่ เขาลากสิ่งของที่ไม่จำเป็นออกจากรถทีละอย่างและในที่สุดก็สามารถจัดเรียงกล่องขนาดใหญ่ได้สองกล่อง เมื่อเห็นหลินหว่านเอ๋อออกมาชายชราก็รีบก้าวไปข้างหน้าและถามคุณหนูยังมีเครื่องลายครามสีน้ำเงินและสีขาวอยู่นะครับซึ่งมันเป็นถ้วยใส่อาหารแมวไม่ทราบว่าคุณหนูจะเอาไปด้วยหรือเปล่าครับ หลินหว่านเอ๋อลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วถอนหายใจเบาๆเอามันไปด้วยดีกว่าเพราะถึงยังไงก็เป็นของโบราณที่มาจากจีนถ้าเอาไว้ที่นี่คนที่ไม่รู้มาเจอก็คงจะทำลายหรือทิ้งขว้างมัน ขณะที่เธอกล่าวเธอเสริมว่านำเครื่องลายครามสีฟ้าและสีขาวที่แพ็คไว้แล้วไปด้วยหลังจากกลับมาที่หัวเซี่ยคุณช่วยนำมันไปบริจาคให้กับพิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะ ชายชราถามด้วยความประหลาดใจ คุณหนูไม่ไปรัสเซียตะวันออกไกลแล้วเหรอครับ ที่นั่นเรายังมีกิจการที่มั่นคงและที่นั่นยังคงปลอดภัยอีกด้วยอีกอย่างการไปที่นั่นพวกมันจะยิ่งหาเรายากกว่ากลับไปที่จีนนะครับ หลินหวานเอ๋อส่ายหัวและพูดเบาๆว่าฉันจะไม่ไปรัสเซียแล้วฉันจะไปหัวเซี่ยเพื่อตามหาคุณเย่วันนี้เขาทำให้ฉันน่าทึ่งมาก ชายชราอดไม่ได้ที่จะพูดว่าคุณหนูแต่ประเทศจีนมีขนาดใหญ่มากนะครับขนาดประชากรก็ปาเข้าไป หนึ่งจุดสี่ พันล้านคนแล้วเราจะไปหาคุณเย่ที่คุณหนูพูดถึงได้ที่ไหนล่ะครับ หลินหวานเอ๋อกล่าวว่าคุณเย่พูดภาษาจีนกลางได้ดีมากคำพูดของเขาชัดเจนสำเนียงไม่เพี้ยนน่าจะเป็นคนเมืองกรุงและการออกเสียงของเขาก็แม่นยำแทบไม่มีร่องรอยของสำเนียงภาคอื่นเลย ดังนั้นฉันจึงคาดเดาว่ามีความเป็นไปได้สูงที่เขามาจากทางเหนือและมีความเป็นไปได้สูงที่เขามาจากเย่นชิง หรือรอบๆพื้นที่เย่นชิงเมื่อถึงเวลาแล้วให้บินไปที่เย่นชิงโดยตรงก่อน และค้นหาเบาะแสในจุดนั้น ครับคุณหนู ชายชราพยักหน้างั้นเราก็ไปที่เย่นชิงก่อน หลังจากที่เย่เฉินกลับไปที่สนามบินแบเกนและรับรถแล้วเขาก็กลับไปที่วังของเฮเลนาโดยรถยนต์ ระหว่างทางจิตใจของเขาอยู่บนวงแหวนประหลาดนี้ ดังนั้นเขาจึงถือพวงมาลัยไว้ในมือซ้ายและถือแหวนไว้ในมือขวาพลางใช้นิ้วถูถูมันไปมาในมือของเขาจากนั้นก็ปล่อยพลังงานเรกิเล็กน้อยเข้าไปในแหวนอีกที เพื่อพยายามค้นหาจุดประสงค์ที่แท้จริงของสิ่งนี้ จะว่าไปแล้วเหมือนมันมีแรงดึงดูดที่แข็งแกร่งร่วมกันระหว่างวงแหวนนี้และพลังงานเรกิแต่สิ่งที่น่าแปลกก็คือพลังงานเรกิเข้าไปแล้วแต่ทว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นเช่นเคยซึ่งสิ่งนี้ทำให้เย่เฉินประหลาดใจเป็นอย่างมาก บทที่ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ตามกฎการกักเก็บพลังงานคำว่าการเก็บรักษาพลังงานมันจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่มีความกดดันอยู่ภายในสถานที่กักเก็บหรือสิ่งที่มันดำรงอยู่อีกทั้งจู่ๆมันก็จะไม่เลือนหายไปเองในอากาศแน่ เปรียบเหมือนการวางกระปุกเก็บน้ำร้อนไว้กลางแจ้งแม้ว่าสุดท้ายมันจะเย็นลงก็ตามความร้อนก็ไม่ได้หายไปในอากาศโดยตรงแต่มันจะถูกปล่อยสู่ธรรมชาติผ่านวัตถุอื่นๆแล้วสลายไปในบรรยากาศภายนอกแต่ถึงกระนั้นปริมาณน้ำที่อยู่ภายในก็ไม่ได้ส่งผลต่อการระเหยมากนัก แต่ไม่ว่าน้ำจะลดลงแค่ไหนเหตุผลจริงๆก็คือมันระเหยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ อย่างไรก็ตามพลังงานเรกิที่เย่เฉินใส่เข้าไปในวงแหวนนั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอยเหมือนก้อนหินที่จมลงไปในทะเลโดยไม่มีการตอบสนองใดๆถึงแม้ว่าหินมันจะจมลงทะเลอย่างน้อยมันก็มีระลอกคลื่นให้เห็นได้ เย่เฉินรู้สึกแปลกมากขึ้นเรื่อยๆในความเห็นของเขาหลักการของอาวุธวิเศษเหมือนกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเพียงแต่อาวุธวิเศษต้องขับเคลื่อนด้วยพลังงานเรกิในขณะที่เครื่องใช้ไฟฟ้าต้องขับเคลื่อนด้วยกระแสไฟฟ้า เมื่อกระแสไฟฟ้าจ่ายเข้าเครื่องทำน้ำอุ่น มันจะถูกแปลงเป็นพลังงานความร้อน จ่ายกระแสไฟฟ้าเข้ามอเตอร์จะถูกแปลงเป็นพลังงานจนจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าหลอดไฟจะถูกแปลงเป็นพลังงานแสงจ่ายกระแสไฟฟ้าไปยังอุปกรณ์อิเล็กโทรลิซิสก็จะถูกแปลงเป็นพลังงานเคมีเป็นต้น แต่ในกรณีนี้เมื่อพลังงานเรกิถูกส่งถ่ายไปยังยันสายฟ้ามันจะสามารถเปลี่ยนเป็นสายฟ้าจากท้องฟ้าได้ และเมื่อพลังเรกิถูกส่งไปยังดาบเจาะวิญญาณจะสามารถเปลี่ยนเป็นใบมีดที่คม ซึ่งสามารถฟาดฟันและทำลายสิ่งที่ขวางกั้นได้ แต่วงแหวนนี้กลับกลืนกินเรกิเข้าไปแล้วเงียบเฉย ไม่มีปฏิกิริยาภายนอกส่งผลออกมาให้เห็น นอกจากเสียงที่ก้องกังวานอยู่ข้างในแหวนเหมือนกับเสียงดาบที่กวัดแกว่งเบาๆเท่านั้น แหวนที่ทำเสียงคล้ายกับเสียงดาบได้มันก็แปลกในตัวมันเองเช่นกัน ปรากฏการณ์เช่นนี้เป็นเรื่องที่แปลกมาก ราวกับว่าพัดลมไฟฟ้าเปิดอยู่ใบพัดของพัดลมไฟฟ้าไม่หมุนและไม่สามารถสร้างลมได้ แต่เสือกส่งเสียงเป่าลมออกมาจากในมอเตอร์ซึ่งไม่สามารถอธิบายได้ ในขณะที่งุนงงสงสัยเย่เฉินยังคงดื้อดึงส่งพลังงานเรกิเข้าไปในแหวนอย่างต่อเนื่องราวกับนักพนันที่แพ้จนโมโหแม่งไอ้เหี้ยเอ้ยให้มันรู้ไปดิว่ากูจะไม่ชนะประมาณนั้น จากนั้นก็โยนชิปไปที่โต๊ะพนันเดิมพันอย่างสิ้นหวัง จนกระทั่งพลังงานเรกิในร่างกายหมดไปกว่าครึ่ง เย่เฉินก็ยังไม่สามารถรับรู้อะไรได้เป็นชิ้นเป็นอันใดๆได้เลยนอกจากเสียงฮัมของแหวนเท่านั้น เขาเริ่มฉุนแล้วตอนนี้ ก่อนไปถึงที่หมายเย่เฉินหยิบยาเป่ยหยวนออกมา มองเม็ดยาที่ปลายนิ้วพร้อมกับมองแหวน จากนั้นกัดฟัน เดี๋ยวแกกับฉันจะได้เห็นดีกันไอ้แหวน ทันทีหลังจากนั้นก็กลืนยาเป่ยหยวนสร้างพลังเรกิขึ้นมาอีกทีจนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในร่างกายจากนั้นก็ส่งพลังงานเรกิเข้าไปในวงแหวนอีกครั้ง เขามีความเข้าใจว่าหลังจากที่ส่งพลังงานเรกิส่วนใหญ่เข้าไปในแหวนแล้วอย่างน้อยมันจะต้องมีสิ่งที่แตกต่างให้เขาสัมผัสได้สักหน่อย แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือแหวนนั้นยังคงเหมือนหลุมดำ หลังจากที่กลืนกินเรกิไปมากมายแล้วก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น เย่เฉินไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเติมเต็มพลังงานเรกิที่ขาดหายไปในร่างกายอีกที ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงโยนยาเป่ยหยวนเข้าปาก ยานี้ซึ่งเป็นยาอายุวัฒนะสูตรปรับปรุงใหม่ที่เย่เฉินปรุงที่บ่อน้ำพุร้อนคราวนั้น เมื่อพลังงานเรกิที่พลุ่งพล่านแพร่กระจายอย่างรวดเร็วเขาก็ใส่พลังงานเรกิเกือบครึ่งหนึ่งเข้าไปในวงแหวนอีกครั้ง แต่ผลที่ได้ก็ยังทำให้เขาผิดหวังอย่างมาก ในช่วงเวลาหนึ่งเย่เฉินแทบรอไม่ไหวที่จะนำเป่ยหยวนอีกเม็ดออกมาอย่างรวดเร็วและต่อสู้กับแหวนวงนี้จนหมดตูด แต่ทว่าเหตุผลก็เอาชนะแรงกระตุ้นโมโหของเขาได้ในที่สุด อย่างไรก็ตามยาเป่ยหยวนยังคงมีค่ามาก คงไม่จำเป็นต้องแดกยาอายุวัฒนะจนหมดเกลี้ยงเพราะไอ้แหวนปลอมจอมขี้โกงหรอกมั้ง ในสถานการณ์เช่นนี้การหยุดการขาดทุนอย่างทันท่วงทีเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลที่สุด ดังนั้นเขาทำได้แค่ใส่แหวนกลับเข้าไปในกระเป๋าตัวเองอย่างไม่สบอารมณ์นัก แม้ว่าเขาจะยังไม่รู้ว่าแหวนวงนี้วิเศษวิโสอะไรตรงไหน แต่จิตใต้สำนึกของเขาบอกว่ามันไม่ง่ายเลย แกรู้ไหมเย่เฉินนี่คือสิ่งที่แม้แต่ผู้นำองค์กรผู้ลึกลับนั้นยังแทบรอไม่ไหวที่จะปล้นชิงมันให้ได้ บุคคลระดับสูงประเภทบ้าบอนั้นก็พยายามที่จะได้สิ่งนี้ ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าสิ่งนี้ต้องมีค่าบางอย่างที่ตัวเองยังไม่รู้ใช่ไหม ดังนั้นแหวนวงนี้ต้องเก็บไว้ให้ดีก่อน มันอาจจะเป็นประโยชน์ในอนาคตก็ได้ ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งนี้ได้แดกพลังงานเรกิของยาเป่ยหยวนไปหลายเม็ดด้วยการลงทุนขนาดใหญ่เช่นนี้เขาต้องหาโอกาสที่จะบังคับให้มันคายออกมาให้ได้แบบทบต้นทบดอกแน่